คุณผู้ชมครับขยับมาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์สลดฮะแล้วก็เป็นเรื่องราวที่จะเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยให้กับน้องๆเด็กๆรวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่ได้ครับ
ครับ
กับเหตุการณ์นี้เยาวชนชายวัย 15 ปีนะครับน้องเนี่ยนะครับไปหลงเชื่อในโลกออนไลน์ โอนเงินไปเพื่อลงทุนหวังจะได้กำไรที่งดงามหวังจะได้กำไรมาจากการลงทุนในครั้งนี้ครับแต่ปรากฏว่าสุดท้ายกลายเป็นมิจฉาชีพมาหลอก โอนเงินไปเนี่ยเกือบ 15,000 ครับสุดท้ายถูกหลอกพอรู้ว่าถูกหลอกไม่รู้จะทำอย่างไรตัดสินใจจบชีวิตตัวเองครับ นางสาววาสนาครับเป็นแม่ของเยาวชนชายวัย 15 ปีครับคุณแม่ก็เล่าทั้งน้ำตาบอกว่าตนเองเนี่ยไม่รู้มาก่อนเลยครับว่าลูกชายแอบโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันบัญชีธนาคารเพื่อไปลงทุนกับกลุ่มมิจฉาชีพครับโอนไปเนี่ยจำนวน 15,000 บาท โดยคุณแม่เนี่ยบอกว่าถ้าลูกชายมาปรึกษาสักหน่อยนะว่าถูกมิจฉาชีพหลอกเอาเงินไปเนี่ยคุณแม่บอกว่าตนเองจะไม่ดุจะไม่ด่าจะไม่ต่อว่าลูกชายเลย เพราะว่าเขาอายุยังน้อยครับ อายุ 15 เองครับ ไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของมิจฉาชีพพวกนี้
ครับ
ถ้าลูกชายมาปรึกษาแม่แม่ก็พร้อมให้อภัยเสมอครับ เพราะทุกวันนี้ที่ทำงานหาเงินก็เพื่อส่งเสียเลี้ยงดูลูกไม่คิดมาก่อนเลยครับว่าสุดท้ายแล้วลูกชายเนี่ยพอเป็นหนี้ถูกหลอกน้องตัดสินใจจบชีวิตตัวเอง
แล้วเงินแค่ 15,000 คิดถึงสภาพคนเป็นแม่ลูกทั้งคนนะครับคือเงินจำนวนนี้
ครับ
ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้แม่คงแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะมันไม่มีอะไรมันเล็กน้อยมากเลยอ่ะ
ไป 15,000ค่ะ
15,000ถ้ากับตอนนี้ยังเหลืออยู่ในบัญชี 25,000
เหลืออยู่ 25,000
ตอนนี้คุณแม่อยากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทำอะไรบ้างครับตอนนี้ ติดตาม
ก็อยากให้ติดตามไอ้แก๊งมิจฉาชีพอะค่ะ หลอกเด็กเด็กวัยรุ่นอะมันเด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรอะมันหลอกทำไมอะ เขา เราก็ไม่ได้ดูกับลูกเขาก็ไม่ได้บอกเราเตือนลูกตลอดว่ามิจฉาชีพมันเยอะนะ มิจฉาชีพมันเยอะ
ฟังคุณแม่แล้วมาฟังพี่สาวนะครับนางสาวสุทธินีเล่าว่าก่อนหน้านี้น้องก็เคยมาปรึกษามาถามเหมือนกันเกี่ยวกับการลงทุนเหรียญคริปโตตนเองเนี่ยก็ห้ามไปบอกว่าอย่าไปยุ่งพวกนี้เป็นมิจฉาชีพมาหลอกให้ลงทุนก็ไม่คิดว่าน้องชายจะหลงเชื่อถูกหลอกโอนเงินไป 15,000 บาท
ครับ
แล้วพี่สาวเนี่ยเชื่อนะครับว่าน้องชายคงจะเครียดเพราะว่าแอบถอนเงินจากแอปบัญชีธนาคารของคุณแม่เอาเงินไปแล้วคงโดนมิจฉาชีพข่มขู่เป็นสาเหตุให้เครียดน้องคงหาทางออกไม่ได้จึงตัดสินใจคิดสั้นในที่สุดครับ
ครับเนี่ยก็ต้องเตือนภัยก็เป็นอุทาหรณ์กันนะฮะน้องๆหนูๆเด็กๆนี่อย่าไปหลงเชื่ออะไรแบบนี้นะฮะขณะที่ทางตำรวจครับพันตำรวจเอกอภิศักดิ์โชติกเสถียรครับรักษาการแทนผู้กำกับการสภ.ปากเกร็ดนะฮะ ท่านเปิดเผยถึงคดีดังกล่าวครับว่าทางญาติเนี่ยไม่ได้ติดใจถึงเรื่องของการเสียชีวิตของน้องวัย 15 นะครับแต่ไม่ได้แจ้งความประสงค์ให้ดำเนินเกี่ยวกับ เรื่องของเด็กถูกหลอกโอนเงินครับจึงไม่สามารถที่จะดำเนินการอะไรได้หากว่าทางญาติติดใจต้องการที่จะให้ตรวจสอบแล้วก็ติดตามเงินเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาแจ้งความได้ทางตำรวจจะทำการสอบสวนและสืบสวนต่อไป
ครับ